ตอนนี้เราจะมาขึ้นรูปเป็นขนม เราก็เคี่ยว เคี่ยวน้ำตาลนี่แหละ เอาพูดง่ายๆเหมือนกับที่ชาวบ้านทำกระยาศาสตร์ เนาะก็จะมีน้ำตาลแบบแซ เอาผมผสมแค่นี้แหละ แต่ทีนี้ว่าท่านอื่นๆก็เอาตรงเนี้ยไป ไปต่อยอด เช่นจะผสมถั่วงาอัลมอนด์ผสมน้ำผึ้งผสมอะไรก็แล้วแต่ ให้ ให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดูน่ารับประทานมากขึ้นนะเราก็เติมส่วนผสมอย่างอื่นที่มีคุณค่าลงไป วันนี้เราทำง่ายที่สุด ง่ายที่สุดก็คือใช้น้ำตาลน้ำผึ้งเนี่ยผสมแบบแซเคี่ยวให้มันเคี่ยวให้มันเหนียว พอเคี่ยวมันเหนียวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะใส่ ตัวข้าวพองแล้วเนี่ยลงไป แล้วก็เอามาขึ้นรูป ในภาชนะ ประมาณนั้น อ่ะเคี่ยวไป เคี่ยวไปหน่อยเดี๋ยวจะไปเอาถุงมาวางที่มันจะได้ไม่เปื้อน
อ่าเขา คราวนี้ก็บรรยายแล้วครับ
เนี่ยอ๋อจะเปิดนี่
ไม่เปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ครับเออ ครับ เคี่ยวน้ำตาลไปถ้าชาวบ้านที่เขาทำกายศาสตร์เขาจะรู้ว่าเคี่ยวน้ำตาลพอใกล้ๆตกผลึกมันเคี่ยวเหนียวแล้ว เนาะเหนียวแล้วก็เอา ข้าวพองเนี่ยใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวแล้วก็เอามาขึ้นรูปใน ภาชนะ ครับ
จับถุง
อืมนะนี่เลยครับ
มันเหนียว
ขึ้นรูปนี่ครับอ่ะก็อ่ะ ไหนวะตอน อืมอันนี้ปิด แล้วก็ลูกกิ้งกิ้งครับ ครับ อืม มาครับใกล้ๆเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยใกล้ๆสวยแล้ว <laughs> อ่า ได้ได้
สาธิตสาธิต
ครับ ครับ นี่เพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มแรก ครับเนาะ พอแล้ว ไม่ต้องให้กระจายมาก อ่าครับ ครับเห็นแล้วครับ แล้วสักครู่หนึ่งเราก็จะตัดเป็น เป็นชิ้น ตัดไปตอนที่มันอุ่นๆเนี่ยตัดให้เป็นชิ้นครับ ตัดให้เป็นร่องแล้วก็แพ็คขายได้ละครับแค่นี้ครับ
อืม อืม
ผมก็จะทำงี้แหละ
ถ้าอาจารย์ทำเป็นพองๆอย่างนั้นแล้วสมมุติว่าชาวบ้านเขาจะอยากจะมาซื้อซื้อเอาไปทำเองเงี้ย
ออกงาน เนี่ย เขาจะซื้อเฉพาะส่วนที่เป็นข้าวพองนี่ไง
อ่าใช่ใช่
เอาไปทำเองไงผมก็ขายไง
ใช่ ใช่
ผมจะขายอย่างเงี้ย
ขายประมาณเท่าไหร่
ผมตอนนี้ก็
ราคา
ก็คิดว่าจะขายกิโลร้อยห้าสิบบาทนะครับอันเนี้ยนะ
กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ครับ กิโลร้อยห้าสิบบาท อืมครับ ครับก็ นี่แหละ ประมาณเนี้ย คือ อันนี้มันไม่ได้เต็ม
เดี๋ยวว่าจะซื้อข้าวพองอย่างเงี้ยเอาไปลองทำเองดูนะ
อืมอันนี้นะครับผม
ลองลองลอง
อืม ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็จะตัดเป็นท่อนเป็นชิ้นออกมาพอความเย็นเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้ไปเลยนะครับ
อย่างนี้
นะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ก็ น่าจะจบคลิป
อ่าฝากฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับถ้าเกิด
สนใจอะไรติดต่อ
เนาะถ้าเกิดต้องการ ศึกษาเครื่องดูเครื่องนะครับ หรือว่ากรรมวิธีการผลิตก็แล้วแต่โทรมาที่อาจารย์ประเทืองสาขาเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า แปด ครับเบอร์โทรหรือ ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า แปด ยินดีบริการทุกท่านครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ
เนี่ยเบื้องต้นเดี๋ยวอันนี้เป็นการทดลองแค่เนี่ยครั้งแรกนะครับเดี๋ยวพัฒนาให้มันเข้าที่เข้าทางก็น่าจะได้เดี๋ยวจะทำคลิปตอนต่อไปนะประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ
โอเคครับจบ
ครับ
แค่นี้แหละ